เตรียมพร้อมนะคะเข้าสู่บทเรียนหน่วยสีสันหรรษานะคะ เด็กๆพร้อมที่จะเต้นเพลงกันหรือยังคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ
เด็กๆลุกขึ้นค่ะ เด็กๆทำตามพี่ๆนะคะ
ทำตามพี่ๆค่ะ
ทะเลสีขาวงามสดใส เราพืชพันธุ์ไม้สีเขียวขจี ท้องฟ้ามีรุ้งโคงอยู่เจ็ดสี โลกเรา มีสีสวยงาม ทะเลสีขาวงดงามสดใส เราพืชพันธุ์ไม้ เด็กๆนั่งลงค่ะ
ไอ้พร้อมกันหรือยังคะพร้อมกันหรือยัง
ไหนตบมือหนึ่งครั้ง ตบมือสองครั้ง เก่งมาก
ถ้าพร้อมแล้วต้องตั้งใจฟังคุณครูนะคะ เป็นเด็กที่ต้อง น่ารัก
ค่ะวันนี้พี่ๆก็จะพาน้องๆมาทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์นะคะ หน่วยสีสันหรรษาค่ะ โดยจะมี3กิจกรรมนะคะนั่นก็คือกิจกรรมพิมพ์พู่มัดย้อมแล้วก็กิจกรรมพิมพ์ผ้าจากมือต่อมาก็จะเป็นกิจกรรมปะติดรูปทรงเลขาคณิตนะคะ
เด็กต้องตั้งใจฟังก่อน
สวยไหม
สัญลักษณ์ก็จะเป็นพืชผักผลไม้ค่ะสัญลักษณ์แข่งกันก็จะมีหมายเลขกำกับอยู่ค่ะจะเป็นหมายเลข1 2 3นะคะเด็กๆ
หมายเลขหนึ่งสีอะไรคะ สีฟ้า หมายเลขสอง
ค่ะ
สีชมพู หมายเลขสามสีส้ม
โดยจะให้เด็กๆวางแผนนะคะ ว่าเด็กๆจะทำกิจกรรมไหนก่อนเป็นอันดับที่1 2 3แล้วก็จะให้เด็กๆเลือกเพียงหนึ่งกิจกรรมที่จะมารีวิวให้คุณครูพี่ๆและเพื่อนๆฟังนะคะ โดยแต่ละกิจกรรมจะมีเวลาเพียง 15 นาทีให้เด็กๆทำค่ะ
พิเศษคือให้พวกเราใช้ดูเวลา คุณครูจะให้พวกเราดูที่เข็มยาว เข็มยาวชี้สีสีอะไรคะ สีฟ้า
สีฟ้า
สีฟ้าคือเริ่มทำกิจกรรม แล้วก็คุณครูจะมีเวลาให้พวกเราทำเข็มยาวถึงสีเหลืองแล้ว พวกเราต้องทำกิจกรรมที่1ให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว พวกเราต้องนำกิจกรรมที่เราทำเสร็จแล้วมาส่งให้กับคุณครู เมื่อพวกเราทำกิจกรรมเสร็จแล้วให้พวกเราดึงแผ่นป้ายของพวกเราที่มีสัญลักษณ์ที่พวกเราเลือกไว้ หมายเลข1เพราะว่าเราทำกิจกรรมที่1เสร็จแล้ว เราก็เก็บแผ่นป้ายหมายเลข1และเริ่มทำกิจกรรมที่2ใช่ เมื่อเราทำกิจกรรมที่2เสร็จ เราค่อยมาดึงแผ่นป้ายที่2นะคะ โดยกิจกรรมของพี่ๆนะคะ ก็จะมีกิจกรรมที่1ค่ะทิชชู่มัดย้อม
สวยไหมคะ
สวยไหมสวยไหม สวยมากค่ะ พี่ๆจะให้พวกเรามัดทิชชู่ตามลายพวกเราและนำสีลงมาหยดให้เกิดสีสันและลวดลายที่สวยงามสวยไหมอยากทำไหมอยากทำไหม
นั้นน่ะมันเหมือน
กิจกรรมที่2ค่ะ
เป็นกิจกรรมพิมพ์ภาพจากมือนะคะ
เดี๋ยวพี่ๆจะให้น้องๆเอามือไปจุ่มสีแล้วก็มาแปะกระดาษเสร็จแล้วเราก็วาดภาพต่อเติมเห็นไหมเห็นไหมนี่รูปอะไรรูปอะไร
รูปยีราฟ
รูปช้าง
กิจกรรมที่3ค่ะ
รูปทรงเลขาคณิตค่ะ
ตัวตรงไก่เป็นรูปอะไรตรงไก่รูปอะไร รูปทรงอะไรรูปทรงอะไร วงกลมสีอะไรวงกลมสีอะไร
สันสดใส
คุณไก่มีสีสันสวยงามเลยพี่จะมีกระดาษให้มีรูปทรงต่างๆให้น้องๆทุกคนเลือกทำผลงานตามจินตนาการได้เลยทำเป็นรูปอะไรเราทำได้หมดเลยแต่ก่อนที่จะเข้าสู่กิจกรรม เด็กๆทุกคนต้องวางแผนก่อนว่าอยากทำอันไหนก่อนอยากพิมพ์ภาพก่อนอยากปะติดก่อนหรืออยากทำทิชชู่มัดย้อมก่อน เดี๋ยวคุณครูจะให้น้องๆทุกคนวางแผนกิจกรรมก่อน รีวิวอะไรอยากเอาไหนมาเล่าให้ครูฟัง อยากเอาอะไรมาเล่าให้ครูฟังคะ เอานี้เอโนจะรีวิวปะติด น้องโลมา น้องโลมาจะทำอะไรก่อนโลมาอยากทำอะไรทำทิชชู่ก่อนไหมหรือว่าทำอะไร โลมาชี้โลมาจะทำอะไรก่อน เอานี้ก่อนโลมาเอาสีฟ้าเอาสีฟ้า ว่าหันเอามาดู ทำอะไรก่อนทำอะไรก่อน ทำ อะโวคาโดนี่ของนี่ โอเคไปทำอันที่สามเลย อ่ะพี่น้องอะไรครับ ฟังแล้ว วันนี้ได้ทำอะไรบ้างคะ วันนี้ทำอะไรเอ่ยวันนี้ทำอะไรบ้าง วันนี้ ไปทำที่บ้านไปทำที่บ้าน ไปทำปาร์ตี้ สนุกไหม วันนี้เราเรียนเรื่องอะไรคะ ใครอยากเอาผลงานไปลงไหม นั่งใครเป็นเด็กที่คือ
มาทำเป็นอะไร ไหนมาบอกพี่มาทำเป็นอะไร ไปเหรอ เดี๋ยวตอบเพื่อนตอบก่อน
สวยไหม ทำเป็นรูปอะไรคะ มันเป็นรูปสายรุ้งทำไมสายรุ้งมีสีนี้ หนูทำยังไงบ้างตอนทำคุณครูให้ทำยังไงบ้างคะ ไม่เลยขอ อ่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อยทุกคน